ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่28ครับ มกราคม2567ครับผม มื้อนี้ก็ได้งวดทองมาด้วยครับนี่แบงกัดครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ140บวกลบด้วยครับได้ใหญ่ได้หนาเลยครับอ่างลามเลิกเลยครับหางก็ดี ขาใหญ่ลางลาม ท้อง4 เดือนกว่าด้วยครับครับเวียดบัตเตอร์นะครับเนี่ยครับเนี่ย รับประกันท้องครับ ต้องเบิ้งครับบ่ท้องบ่เอาเงินครับขึ้นเงินขึ้นว่าครับตรวจท้องแล้วครับ รับประกันครับ4 เดือนกว่าเบียดบัตเตอร์นะครับ แต่ว่าบ่ได้ใบได้หลอดมาแล้วครับงัวบ้านๆงัวเด็กน้อยเอาไปเล่นใบมันก็เลยหาบ่เห็น ครับ ผมก็เอาง่ายๆเลยครับ นี่ คือว่าท้องก็คือท้องครับ รับประกันครับ ครับนั่นละ เบิ้งครับใหญ่หนาลึกครับแข้งขาดี เล็บดีทั้งคู่หน้าคู่หลัง นมซีนมซีนมซีบ่มีติงเลยนะครับนมดีเลยครับนมซีบ่มีติง นมดีนมซีครับ เปิดราคาไว้ราคางัวทองนี่ครับ29,000ครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับเบิ้งหลวดครับ แบงคัดครับบินมาเตอร์ครับ ผสมพอแดงกำลังมาแรงครับ ไปรุ่นออกมันจะออกมาดำหูออกมาแดงครับนั่นละที่ออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่ครับ นั่นละครับ รับประกันไม่ต้องห่วง ความสูงนี่140บวกลบนะครับบ่แม่นน้อยนี่ครับใหญ่หนาลึกงัวแม่นี่ เดี๋ยวก็ได้สดด้วยครับ ลูกหนึ่งลูกสองด้วยครับ ครับเนี่ยเบิ้งรวดครับ ผมก็ว่าสดดีเลยแบบงัวแม่นี่เป็นตะเลี้ยงครับ เลี้ยงง่ายกินง่ายครับงัวหมูนี่ครับ ครับ เบิ้งรวด กินหญ้าทวนๆเลยครับลงรถมา สำบายครับ นั่นแหละเบิ้งเลยครับ กินหญ้าดี ครับ นี่แหละผมทายช่วงบ่ายๆนะครับนั่นแหละ สนใจก็ทักมาโทรมาครับส่งให้เลยครับส่งให้ที่ทั่วอีสานครับนี่ เห็นมีแฟนๆถามหาหลายอยู่ครับ ครับนี่แหละ แบ่งกัดกำลังมาแรกกระบิดมาเตอร์ครับตัวนี้สายเนี่ยสายคุ้นครับ นั่นแหละย้ำราคาที่หนึ่งครับ29,000ครับส่งให้ฟรีครับ ครับ เบอร์โทรก็0972098528ครับสุภาพฟาร์มครับ ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณครับที่รับชมคลิปสุภาพฟาร์มครับผม ครับมันฮ้อนแดดครับขอจบคลิปไว้เท่านี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ